ตัวนี้เป็นไฟโดนัทนะครับผมใครตามหาอยู่นะครับผมไม่ควรพลาดเลยนะครับผมตัวนี้ก็ยังเป็นล้อแม็กเดิมนะครับผมเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า เมื่อเปิดโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคอนโซลที่ค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับแฟนเพจสมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับวันนี้พบกับผมนะครับแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมจะพามาชมกับเจ้านี่เลยนะครับผม Honda Civic FD นางฟ้านะครับผมตัวนี้เป็นไฟโดนัทนะครับผมใครตามหาอยู่นะครับผมไม่ควรพลาดเลยนะครับผมขอเปิดราคาเลยดีกว่านะครับผม สองแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับค่าตัวของเจ้า Civic นางฟ้าตัวนี้นะครับผมอ่ะอยากจะบอกว่ารถเดิมสุดๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวภายนอกนะครับผมอ่าภายในนะครับผมก็จะเป็นเดิมๆเลยนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เบนซินนั่นเองนะครับอ่าใครตามหาอยู่นะครับผมคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมอ่าหรือจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับผมรีบมาเลยนะครับผมอ่า สำหรับคันนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวเดิมๆเลยนะครับผมของเจ้า Civic นะครับผมก็จะเป็นตัวกระจังหน้าชั้นเดียวนะครับผมเป็นโครเมียมนะครับผมมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับผมคันนี้จะบอกว่า เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับผมเพิ่งตีเทิร์นเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับก็ยังไม่ได้เก็บงานนะครับผมอยากให้ลูกค้าทุกๆช่องทางนะครับผมมันจะเป็น Facebook นะครับผม YouTube Channel นะครับผมของสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับได้เห็นพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่านะครับผมใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่นะครับผมก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมตัวนี้ก็ยังเป็นล้อแม็กเดิมนะครับผมเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับอ่าเป็นล้อแม็กเดิมขอบ สิบห้า เลยนะครับอ่านะครับผม มือเปิดนะครับผมก็ยังใส่โครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกันรอยให้เรียบร้อยมีสเกิร์ตด้านล่างนะครับอ่ะ นะครับ ก็ มาดูด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายก็จะเป็นในส่วนของ ไฟนะครับผมเป็นไฟโดนัทนั่นเองนะครับผมอ่าไฟโดนัทนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ อย่างสวยนะครับผมเดิมๆสุดๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันต่อครับสำหรับภายในนะครับผมของเจ้า Honda Civic นะครับผมก็จะเป็นคอนโซลที่ค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะมีอะไรมาให้บ้างนะครับผมก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยมีเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นเรือนไมล์แยกนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัววัดรอบอยู่ด้านล่างนะครับผมความเร็วจะอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับผม อ่าเพื่อไม่บังสายตาในการขับรถนั่นเองนะครับผมเครื่องเสียงก็จะเป็นเครื่องเสียงเดิมนะครับผมแอร์ปรับ manual นะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมได้เบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าเดิมสุดๆเลยเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันต่อครับสำหรับห้องเครื่องนะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีเบนซินนั่นเองนะครับผมคันนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับผมอ่าความเดิมก็เดิมสุดๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับผมแก้มข้างเดิมทุกอย่างเลยนะครับผมอ่าเครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Civic FD นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม Civic FD นางฟ้านะครับผมคันนี้ขอเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับผมสามารถจัดได้สูงสุดถึงหกสิบ งวดนั่นเองนะครับผมใครที่ตามหาอยู่นะครับผมเรารับจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับผมและมีบริการหลังการขายให้ หนึ่ง ปี ไม่ว่าจะเป็นรถสไลด์น้ำมันหมดแบตหมดนะครับผมยางรั่วยางซึมนะครับผมเรามีบริการเช็คความเรียบร้อยก่อนปล่อยให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับผมและที่สำคัญคือฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษีให้ด้วยนะครับผมใครตามหาคันนี้อยู่นะครับผม สองแสนสองหมื่น บาทนะครับผมอ่ะนะครับผมใครที่สนใจคันนี้นะครับผมสามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม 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 หก ห้า สอง นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม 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 หก ห้า สอง นะครับแบงค์ยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำในการออกรถทุกคันเลยทีเดียวนะครับผมเรามีรถสต็อกกว่า สามร้อย คันเลยทีเดียวนะครับผมใครตามหารุ่นไหนถามผมได้เลยนะครับผมสามารถ add LINE ผมได้ที่เบอร์โทรเลยนะครับผมอ่านะครับผมก่อนจากกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel สมยงคาร์เซ็นเตอร์และเพจ Facebook สมยงคาร์เซ็นเตอร์ก็อย่าลืมนะครับผมของเรานะครับผมเป็นศูนย์รวมรถมือสองนะครับผมอันดับหนึ่งของภาคอีสานเลยทีเดียวนะครับผมรีบเข้ามาใช้บริการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้แบงค์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ